อามีรีวันนี้ วันนี้เรามาเล่นเกม เอฟ ซี Mobile ซึ่งผมมีประมาณนี้นะครับ ทีมของผม ผมเริ่มใหม่เลยเลยเหลือแค่เก้าสองผมอยู่ทีมบาร์เซโลนา งั้นเราก็ไปเล่นกันเลย ที่เสียงผมแม่เพราะว่า ผมไอ ไอจริงครับ อย่าลืม อย่าลืมก่อนก่อนที่จะไปดูเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ งั้นเราก็ไปเล่นกันเลย มา ขอ ขอขอบคุณคนที่มาติดตามผมด้วยนะครับ คนที่ติดตามผมเนี่ย ถือว่า ผมนับถือ เขาเลยนะครับ ซึ่งผมมีผู้ติดตาม อืมพอดีละโอ้สู้กับเรอัลมาดริดทุกคน เออ บุก เราชนะกองกลางเราชนะตั้งรับเราก็ชนะทุกคน โอ้โหเรอัลมาดริด เราคว้าถ้วยเยอะกว่าเขาด้วย ผมผมเพิ่งมาใหม่ โย โย่สวัสดีครับโย ซาเรโอ กองหลังผมเป็นกัปตันทีม จะมามาดูคุณคุณเหมือนโรเบโตคาร์ลอสเลยอะ <coughs> บอกไปเลย ไม่เสียประตูต่อเนื่องแน่นอน เอ้ยไปสกัดไปสกัดบอลไว้เอ้ย สกัดสกัดเสียบเลยไหม เสียบเลยไหม เอ้ย มา เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยกองหลังกองหลังเอาหน่อย เออผีกลับมาผีกลับมา ไป เออ ทรงทรง ทรงโอ้ยตัวสกัด บอล เอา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  มา ไม่ได้ลงคลิปมา มาหลายวันหลายเดือนแล้ว ก็สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะครับ อุ้ยบอล โอ้ มาโกโกฝั่งเราเลขสามเลย โอ้ เดี๋ยวเอามาดิด โอ้ โอ้ ติดวะ บอกว่าเลยฝั่งผมไม่แต่ขาแข็งแข็ง มา ฝั่งผมมีมีตำนาน ไม่กี่คน โอ้ย มีสกัดบอล วิ่งวิ่งวิ่ง อี กัปตันทีมเอาหน่อย กัปตันทีม เฮ้ย โอ้โหโดนยิงเข้าประตู โอ้โห เป็นอะไรที่ไม่ดีมากเลย ดูกัปตันทีมกัปตัน ผมกิ้งกิ้งไปนอนกับพื้นเลย อะไร แล้วผมก็ไม่ช่วยเซฟเลยนะครับ มาดูกันต่อเราจะไม่หัวร้อนกับเกม เฮ้ย ไป เออ อีกคือเรียกไอ้ปาเป้ว่ะไอ้ปาเป้ว่ะไอ้เป้ปาเป้มา อุ้ย มา <coughs> ไป เขาเขาไม่เอามอสเองนะครับผมก็เลยแย่งมา ไป โอ้โหยิงนอกกรอบโทษ หมดเวลา เฮ้ยหมดครึ่งแรก โดนนำหนึ่งศูนย์ โอ้ เป็นอะไรที่ไม่ดีมากเลย มา ไปต่อ ไปต่อ โอ๊ย ไป โอ้ย แล้วมาเด็ดดัง โอ้ เฮ้ย ลูกเตะมุมอ่ะ อือเขี่ย ส่ง ไปไป กัปตันทีม โอเค เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ฟาว อ๋อฟาวโอ้โหรู้ว่าอะไร อู้ ไม่เตะไกลจะ ว่าผมจะไม่เตะไกลเท่านั้นเลย ไป อุ้ย ส่งอะไรวะเนี่ย เอ้ย โอ้ยเราสกัด โอ้กัปตันทีม ควัก ไป กัปตันทีมขึ้นได้ไปเลย ไป ไป ไปสิ โอ้ย ไป เออรอดัก เอ้ยโดนสกัด โอ้ยโดนยิง โอ้ แพ้อ่ะ ดู กัปตันทีมเราเบอร์สี่ <coughs> แล้วโกเรามันไม่รับเลยอ่ะ แล้วคราวนี้ผมเอาจริงนะ นี่ทุกคนครั้งนี้ผมเอาจริง เอาจริงไม่ยอมไม่ยอมแล้วคราวนี้ เสียเสียประตูมามากแล้ว หมดเวลาไปเล่นกับไอ้พวกนี้ อะไรอ่ะใบเหลืองที่เขาโอ้โหอะไรวะ โอ้ เอ้ย อะไร เป็นการยิงฟรีคิกที่แย่ที่สุดที่ผมเคยเห็น ขี้อ่ะ เอ้ย อุ้ยไปไหน โอ้ยหมดเวลา สองศูนย์ แพ้ แพ้ แพ้หมด หมดกันบาซ่า แพ้ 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 โอ้ย โอ้ย แพ้ตลอด เอ้ย ร้อนเลย มีน้ำแข็งมาใส่หัวผมไหมเนี่ย ไปที่ร้านค้า ไปไลท์ ไม่ใช่หกร้อยอะไรดี โอ้ มี มีแค่หกร้อย เอ้ยฟรี มาเอาอันฟรีกัน ดูดิ เอาเอามาหนึ่งเลย มา ได้ไร ไม่ โอ้ยได้ตัวเลยวะเนี่ย ไม่ดีเลยไม่ดีเลย แล้วอย่างนี้ไม่ฟินเลย โอ้ย ครับ ตำน้ำเป็นห้าร้อยผมมีหกร้อย ผมก็จะเหลือหนึ่งร้อย มาเปิดกัน ได้ตัวอะไร อู้ได้แปดเจ็ด ญี่ปุ่น อะไรวะ โอ้ก็นึกว่าจะได้ตัวดีๆ เฮ้ย ไม่ดีเลยไม่ดีเลยอย่างนี้ไม่ดีเลย จะไปจัดตัว นี่ อันนี้คือตัวที่ผมมี ในตำนานแค่สี่ตัวเอง แต่จริงๆจะมีเยอะเลย ดูสิเลือกเอปเป้ กองหน้า โอ้ นะ ฟาได้เนี่ยตำนาน นั่นก็ตำนาน นะ โอ้โหลบทุกอย่าง ลบทุกอย่าง เอาตัวตำนานต่อไป เอ่อ เลื่อนไปเลวานดอฟกี้ว่ะ แล้วก็เลื่อนไปเฮ้ยแปดเจ็ดว่ะ L แปดเจ็ด แปดเก้า เอ้ยนี่ตำนาน อี ได้นะ เนี่ยตำนานต่อดีกว่า โอ้ ไป เมื่อต่อ ตำนานตำนานไอ้ยามียาเมา ยามีเนเมา โอมาเนมี ร้องเลยวะเนี่ย อุ้ย ทำไมผมเอาตัวมาจากไหนเยอะแยะ สุ่มมา ไอ้ตัวกระจาเอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้กองกลาง กองกลาง เอ้ย ลองนี้ ดี ดี ได้อยู่ ไป เราจะเลื่อนขึ้นไป เลื่อนไปมา แล้วก็เลื่อนไปมา นี่ ทีมที่ผมได้ ตรงนี้ทีมชาติญี่ปุ่น อืมผมจะลองอัพ ตัวนี้ รวมแล้ว อ่า อ่า ไม่มีอะไรเพิ่ม อ่า อุ้ยแล้วก็ใจว่ะ สร้างอัตโนมัติดีกว่า นี่นี่คือสิ่งที่ผมได้ มา เดี๋ยวเดี๋ยว คลิปต่อไปเจอกันนะครับ มา บ๊ายบาย บ๊ายบาย เราจะจบด้วยตัวที่โหดที่สุด คือตัวนี้เลย นี่ครับกดเข้าไปนะ อุ้ยกดผิด เออ กดเข้าไป ผมได้กองหลังด้วยนะ เป็นยังไงถ้าเอากองหลังไปกองหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้โห จะต้องรับสภาพร่างกาย เดี๋ยว เก่งไม่เบา อะไรเอ้ย กดผิด มา สลับ ฮะ เปรียบเทียบกับนักเตะ อืมโอเค
What it is, what it is, what's up, dog? All the haters on the line get brushed off. Come raw, still shine like the sun gone. Keep the vibe real straight like the gun laws. Unsolved, sound sweet like a love song.
ฮะ
Anybody out of line get shrugged off.
แบบนี้แหละ
In the times, I'm back in the vibe, professor from the back of my mind.
เอ้ยบ๊ายบาย
I don't question.